กล้วยหอมห้ามกินกับอะไร พูดถึงกล้วยหอมซึ่งเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารสูงมากชนิดหนึ่ง แล้วหลายๆคนก็ชอบ ทานกล้วยหอมกัน เรื่องสำคัญที่น่าจะรู้กันบ้างไว้นะครับ ก็คือแล้วกล้วยหอมนั้น ห้ามกินกับอะไรกันบ้าง มาฟังกันเลย กล้วยหอมนั้นห้ามกินกับโยเกิร์ต การรับประทานพร้อมกันก็จะผลิตสารก่อมะเร็งได้ง่าย ข้อที่ 2 กล้วยหอมนั้นห้ามกินกับมันฝรั่ง ถ้ากินด้วยกันนั้นจะเกิดกระและก็ผื่นแดงที่ข้างจมูก หรือที่เรียกกันว่า ผื่นปีกผีเสื้อ ข้อที่ 3 ครับ กล้วยหอมนั้นห้ามกินกับเผือก กินด้วยกันก็จะทำให้ท้องอืดได้ ข้อที่ 4 ก็คือ กล้วยหอมห้ามกินกับเนื้อวัว ถ้ากินด้วยกันนั้นจะทำให้ปวดท้อง ข้อที่ 5 ก็คือกล้วยหอมนั้นห้ามกินกับมันเทศ ถ้ากินด้วยกันนั้นก็จะเกิดปฏิกิริยาทางชีวเคมีที่ไม่พึงประสงค์ จะทำให้ร่างกายนั้นไม่สบาย ผู้ป่วยโรคไตอักเสบนั้นผู้ป่วยโรคไตอักเสบเฉียบพลันนั้นไม่สามารถจะกินกล้วยหอมได้ กล้วยนั้นมีโซเดียมมาก ถ้ากินกล้วยเยอะร่างกายก็ได้รับโซเดียมเยอะ ซึ่งเมื่อโซเดียมในเลือดมากขึ้น ภาระการทำงานของไตก็จะหนักขึ้น ทำให้โรค มีอาการที่รุนแรงขึ้น นี่คือข้อมูลเรื่อง กล้วยหอมห้ามกินกับอะไร